มากันที่อีกหนึ่งโครงการดีๆบ้างนะคะ ของทิปปันลักษ์นะคะ ปีที่ สาม ค่ะ Love from Home มิติใหม่ ปาร์ตี้แบบ New Normal เลยนะคะ ขอย้อนกลับไปนะคะ ในช่วงของเทศกาลวันวาเลนไทน์กันนิดนึงนะคะเพราะเป็นวันที่ชุ่มฉ่ำไปด้วยความรักค่ะ
ครับ
และหลายคนนะ อย่างคุณเป้คุณเอกก็พาแฟนไปเที่ยวใช่ไหมคะ
คุณรู้ได้ไง
นะโสดเหรอ
คุณรู้ได้ไง
<laughs> บางคนเขาก็แสดงความรักกันแบบพ่อแม่ลูกอะแบบ
รู้ได้ยังไง โอ้โห
เออ
ดิฉันแบบคุณเป้อย่างนี้นะคะหรือบางคนก็พาแฟนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเอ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 อ
ซึ่งก็มีการแจกทั้งของทองเงินนะคะมา สอง ปีแล้วนะคะ แต่ว่าปีนี้ค่ะจัดแบบ New Normal เลยนะคะ
อืม
ซึ่งทิพยประกันภัยเนี่ยก็ได้มีการกิจกรรมสตรีมมิ่งนะคะ
อืม
โดยแบบว่าเป็นการทิพยทิปปันลักครั้งที่ สาม นะคะ แบบ
ครับ Love from Home นะครับ
Love from Home นะคะสนุกสนานมากค่ะ คลาดสายตาไม่ได้เลยนะคะ มีทั้งตัวพ่อตัวแม่เลยนะคะ ก็คือเอ่อเป็นทีมผู้บริหารนะคะอย่างคุณพี่สมพรนะคะ
ครับ
แล้วก็ตัวแม่เลยก็คือพี่น้อยวิชุดาค่ะ
อ
ก่อนที่กิจกรรมจะเริ่มเนี่ยก็มีการเสิร์ฟพิซซ่าถึงบ้านด้วยนะคะเสิร์ฟถึงบ้านทุกคนเลยนะคะ
ืม โอ้โห
ด้วยทิป
Smart Assist ใช่ไหม
Smart Assist นี
อ่า
ครับอ่
่
ใช่ค่ะซึ่งน้องทิพย์ก็กระซิบมาว่าพิซซ่าเนี่ยทำไมรู้ไหมคุณเป้
า
อืม เป็นไงฮะ
ไม่น่าสนใจเท่าคนส่งเลยนะ
นี
เอาเหรอ
นี่ดูคนส่ง่ซะก่อน
นี่ไง
<laughs> อ่านะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศใช่ไหมของทริปปันรักครั้งที่สาม Love from Home ก็คือส่งรักนะให้ถึงที่บ้านเลยอ่ะ
เอ อ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่
จากบ้านถึงบ้านนะครับ เรียกว่าไปถึงหน้าบ้านเลยนี่ เออ
ค่ะซึ่งปีนี้ก็มีแจก
ครับ
ครับ
เงินแบบทุกปีด้วยนะคะรวมถึงมีประกันอุบัติเหตุนะคะ
อืม
ให้พี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยค่ะ
อืม
อืมแล้วก็ยังมีสินค้านะคะ
โหดีจัง
จากพี่น้องเกษตรกรมาแจกก็คือมีการสร้างเสียงหัวเราะสร้างความสุขสนุกสนานมาก อันนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างความสุขกันทุกฝ่ายนะคะ ทั้งเกษตรกรนะคะ
ครับ
สื่อมวลชน แล้วก็ทิพยประกันภัย ซึ่งเลิศมากๆเลยค่ะ
อ๋อ
ซึ่งทางทองอยู่ของเรานะคะ แม่นัทก็ไม่น้อยหน้านะคะ
เหรอ ทำอะไรอ่ะ
ใช่มีการส่งความรักด้วยดอกไม้ให้กับพี่สมพรแล้วก็พี่น้อยซึ่งเป็นตัวแทนทิพยประกันภัยด้วยค่ะ
โอ้โห ดีจังเลย
ค่ะ
นะ เห็นแล้วแบบอย่างเงี้ยเราเรายิ้มแล้วมีความสุขกันนะ เราเห็นภาพ
อืม
อืม
บรรยากาศที่ทุกคนเนี่ยได้รับความรัก แต่ไม่ใช่แค่ได้รับอย่างเดียวอ่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เป็นคนแบ่งปันความรักไปให้กับผู้อื่นด้วยนะครับ ซึ่งทิพยประกันภัยก็จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้มาทุกๆปีเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่านี่นะฮะ
อืม
ก็เป็น
อืม
อ่า ข่าวดีๆนำมาฝากกันนะครับ
ครับ